สวัสดีครับ พบกับ GuideNicky กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ๋อก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับ เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ก็ทำแต่งานนะครับ ก็นะวันนี้มาลงคลิปนิดหน่อยนะครับคลิปสั้นๆนะครับ เนื่องจากว่ามีเพื่อนนะครับ เพื่อนๆถามมาว่านะครับ ในหัวข้อเอ่อ ถ้าเกิดมีโจรบุกเข้าบ้านเนี่ยควรจะยิงส่วนไหนของโจรดีนะครับและใช้ปืนอะไรใช้กระสุนอะไรยิงดีนะครับนะอันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับนะนิดๆหน่อยๆนะครับ วันนี้นะอ่าเริ่มต้นกันเลยนะครับ สมมตินะครับถ้ามีโจรนะครับบุกเข้าบ้านของคุณนะครับ ง่ายๆสั้นๆเลยนะครับ ยิงหัวมันเลย ดีไหมครับ ผมล้อเล่นครับ จริงๆยิงยิงก็ยิงได้นะครับ มันสามารถหยุดยั้งและยับยั้งได้นะครับ ในทันทีทันใดเลยนะครับ เพียงแต่ว่านะครับ ถ้าเกิดคุณ เอ่อยิงหัวโจรเลยเนี่ยนะครับนะมันเหมือนกับว่าพอคุณขึ้นศาลแล้วนะครับศาลอาจจะมองท่านได้ว่านะท่านมีเอ่ออาจจะทำเกินกว่าเหตุนะครับ เอ่อจะยิงเขาต้องการที่จะสังหารเขานะครับ ไม่ได้ต้องการจะหยุดยั้งและยับยั้งนะครับอ่าก็อาจจะมีความผิดเพิ่มได้นะครับ อันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ จากจุดนะครับ จุดจุดไหนดีนะครับ ที่ควรจะยิงนะครับ เพื่อจะหยุดยั้งและยับยั้งนะครับนะ แบบได้ค่อนข้างจะโอเคหน่อยนะครับ โดยการที่ไม่ต้องจำเป็นจะต้องสังหารนะครับ ไม่ต้องยิงหัว ไม่ต้องยิงที่หน้าอกนะครับ อ่าข้อแรกเลยนะครับนะยิงต่ำกว่าเอวนะครับนะดูระยะการยิงก่อนนะครับ นะอย่าให้เกินเอ่ออย่างเช่นเห็นโจรนะครับ เข้ามาในระยะบ้านคุณนะครับ พร้อมอาวุธนะครับ เน้นย้ำว่าพร้อมอาวุธด้วยนะครับ ไม่ใช่เข้ามามือเปล่านะครับ คุณซัดเขาเลยนะครับ ไม่ได้นะครับ เอ่ออย่างเช่นเขาเข้ามาในระยะประมาณเอ่อ เอ่อถ้าอยู่ไกลๆประมาณยี่สิบเมตรเนี่ยนะผมยังไม่แนะนำให้คุณยิงนะครับ ให้คุณขู่เฉยๆนะครับโชว์ให้เห็นเลยว่าคุณมีปืนนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาเข้ามาเข้าเข้ามาเนี่ยโดยที่ไม่ยอมหยุดเลยนะครับ เข้ามาเดินดุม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 เข้ามาหาคุณเลยนะครับ ในระยะสิบเมตรนะครับนะคุณอาจจะเอ่อยิงนะครับ ลงพื้นนะครับนะแต่ไม่แนะนำให้ยิงขึ้นฟ้านะครับ ถ้ายิงขึ้นฟ้าเนี่ยกระสุนอาจจะไปตกโดนหัวชาวบ้านได้นะครับเอายิงขู่ลงพื้นไปนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีอาวุธปืนอะไรใดๆก็ตามนะครับถ้าโชคดีโจรก็หนีไปนะครับ แล้วก็ต้องดูด้วยว่าเขามีอาวุธอะไรบ้างนะครับ มีดนะครับ หรือดาบยาวๆอะไรเนี่ยคุณห้าม ไว้ใจไม่ได้เลยครับอันตรายมากนะครับนะแต่ถ้าเกิดเขายังเดินเข้ามาไม่หยุดอีกนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับนะ ให้คุณยิงใส่นะครับนะในบริเวณนะครับ ช่วงต่ำกว่าเข็มขัดลงมานะครับ นะก็ประมาณ ตรงไหนนะครับต่ำกว่าเข็มขัด ผมไม่แนะนำให้ยิงขานะ เพราะว่าถ้าคุณคุณยิงขาเนี่ย อาจจะไม่ล้มนะครับ อาจจะต้องยิงหลายๆนัดนะครับ แล้วก็อาจจะไม่โดนด้วยนะครับ เมื่อเกิดเหตุจริงๆแล้วนะครับ ทั้งสองฝ่ายนะ ทั้งเราและโจรเนี่ยมันมีอะดรีนาลีนนะครับหลั่งออกมานะครับ ซึ่งจะทำให้เราจะตื่นเต้นนะครับนะทั้งโจรก็ไม่กลัวเรานะครับ เราก็ไม่กลัวโจรนะแต่บางทีเราอาจจะยิงพลาดได้นะครับ โจรมันอาจจะวิ่งเข้ามาหาคุณได้อย่างรวดเร็วนะครับ อย่าให้โจรเข้ามาใกล้คุณในระยะต่ำกว่าหกเมตรนะครับ อันนี้อันตรายมากนะครับ ถ้าต่ำกว่าหกเมตรนะครับ ปืนกับมีดเจอกันนะครับ โอกาสสูงนะครับที่ปืนจะแพ้ ผมบอกเลยนะ ยิ่งถ้าคุณคุณเจออีดาบซามูไรยาวๆเนี่ย คุณอาจจะตายได้นะครับ หรืออาจจะโดนแย่งปืนได้นะครับ ห้ามให้ต่ำกว่าหกเมตรเด็ดขาดนะครับ ยิงส่วนไหนดีนะครับ ตรงสะโพกครับ หรือกระดูกเชิงกรานครับ ถ้าเกิดคุณยิงโดนส่วนเหล่านี้นะครับ นัดสองนัดเนี่ย ก็จะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันทำให้กระดูกเชิงกรานนะครับ หรือพวกตรงสะโพกเนี่ยมันหัก เมื่อมันหักแล้วมันจะเดินไม่ได้ครับ เคยมีเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ทำไมผมถึงไม่แนะนำนะครับ ให้ยิงช่วงขานะครับ เคยมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ต่างประเทศนะครับ เป็นโจรนะครับที่มีรูปร่างที่สูงใหญ่นะครับ เหมือนพวกนักมวยอะไรประมาณนี้ มีเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนเนี่ยใช้ปืนขนาด เก้า มอมอยิงใส่ตัวใส่หน้าอกนะครับ คุณเชื่อไหมครับว่ายิง สี่ถึงห้า นัดยังเอาไม่อยู่เลยครับ แล้วภาษาอะไรก็ยิงขาครับนะ ใช่ไหมมันก็ไม่อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องยิงในช่วงของสะโพกนะครับ ให้มันพิการก่อนนะครับ ไม่ว่ากระสุนชนิดอะไรใดๆก็ตามนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกซองเนี่ยผมคาดว่านัดเดียวก็น่าจะอยู่นัดถึงสองนัดก็อยู่แล้วนะครับ ลูกซองนะ เพราะว่าอานุภาพมันรุนแรงสูงมากนะครับ โดยเฉพาะลูกเก้านะครับ ลูกเจ็ดสิบนะ ไม่ต้องพูดถึงลูกโดดนะครับ ลูกโดดนี่ไปเกิดใหม่เลยนะครับนะ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนนะครับ ใช้ปืนอะไรยิงดีครับ ปืนอะไรนะครับ ปืนอะไรก็ได้นะครับนะ ผมบอกคุณเลยว่าคุณมีปืนอะไรชนิดไหนก็ได้นะครับ ที่มีอยู่ในบ้านคุณนะครับ ใช้ปืนกระบอกนั้นนะครับ ยิงนะครับ แต่แนะนำว่าเป็นปืนที่มีราคาที่ถูกที่สุดนะครับ แต่มีคุณภาพสูงนะครับ ในการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของคุณนะครับ ทำไมผมถึงแนะนำให้เป็นปืนที่ปืนธรรมดานะครับ และราคาถูกนะครับ เนื่องจาก เอ่อ เนื่องจากว่านะครับ เคยมีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งนะครับ ว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยผมครูครูของผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ ว่าใช้ปืนนะครับ มีโจรบุกเข้ามานะครับ แล้วเขาก็ใช้ปืนนะครับ น่าจะเป็นปืนที่มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ เป็นปืนที่ไว้แต่งมาสำหรับแข่งนะครับ ยิงใส่โจรนะครับ ซึ่งพอยิงไปแล้วเนี่ยโจรก็หยุดก็จริงนะครับ ก็เลยเรียกตำรวจมานะครับ สรุปว่านอกจากจะต้องสู้คดีแล้วนะครับ เสียตังค์หลายบาทนะครับ ปืนนะครับยังถูกยึดอีกต่างหากนะครับ พอปืนถูกยึดไปเนี่ยนะครับ หลังจบคดีแล้วสรุปผลกลับมานะครับ ปืนที่แต่งไปสวยๆนะครับ มีราคาสูงหลายแสนนะครับ กลับมาสภาพเหลือแทบไม่ถึงหมื่นนะครับ ไม่รู้ว่าไปตรวจสอบอะไรกันนักหนานะครับ แยกชิ้นส่วนกระจัดกระจายนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่มัน เป็นอะไรที่ทำร้ายความรู้สึกของคน เล่นปืนอย่างเรามากๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำนะครับ ปืนที่มีราคาถูกที่สุดนะครับ แต่ มีอานุภาพในการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของคุณนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ประมาณนี้นะครับสำหรับอาวุธปืนนะครับ ส่วน จุดต่อไปนะครับ ใช้กระสุนชนิดใดดีนะครับ มาเรามาพูดถึงเรื่องกระสุนบ้างนะนี้ก็นานๆจะเอากระสุนมาให้ดูทีนะครับ กระสุนอะไรก็ได้นะครับ แนะนำนะครับอ่าอันแรกก่อนเลย ถ้าคุณมีลูกซองคุณก็ซัดด้วยลูกซองก่อนเลยนะครับ ที่คุณเห็นเนี่ยลูกซองนะครับ ลูกซองชนิดใดก็ได้นะครับ กระสุนที่มีคุณภาพก็ลูกเก้าครับ นะ ลูกเก้านี่รุนแรงสูงมากนะครับนะ ลูกที่สองตามมาก็แนะนำเป็นลูกเจ็ดสิบครับ นี่น่าจะเจ็ดสิบนะ ถ้ารู้ไม่ผิดเนี่ยประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบนี่ถือว่าแรงพอสมควรนะครับนะ ถ้าโดนระยะไกลๆเนี่ยเอ่อประมาณ สักเอ่อ สามสิบ เมตรยังร่วงอะนะครับนะ แต่ไม่แนะนำนะครับ พวกลูกที่เป็นเอ่อแนะนำไม่แนะนำนะ ถ้าเป็นลูกใครมีลูกนี้นะครับ ไม่แนะนำนะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดถ้าเป็นเอ่อน่าจะเป็นลูกสามร้อยครับสามร้อยเมตรนะครับ เอาไว้สำหรับยิงแข่งยิงเป้าบินนะครับ อันนี้ยิงแล้วไม่ร่วงนะครับนะ ไม่ร่วงนะครับ ทำให้แต่แค่สนุกนะครับ แต่แค่สนุกแต่ไม่ตายนะครับ อันนี้ไม่แนะนำนะครับสำหรับปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของคุณนะครับ อันนี้ก็คือลูกโดดครับ ลูกโดดนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ยิงหม้อน้ำยังทะลุครับ ไม้เมยไม่เหลือซากนะครับ อันนี้ลูกโดดของ เอ็น อาร์ ซี นะ เอ็น อาร์ ซี ตัวนี้ เอ็น อาร์ ซี นะครับ ส่วนอันต่อไปนะครับ ลูกเก้านะครับ ขนาด เก้า มอมอนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น อ่ารวมๆกันเลยแล้วกัน อันนี้นะครับ อ่าลูกโดดอ่าอันนี้ขอโทษนะครับ อันนี้ลูกเก้านะครับ อันนี้ลูกจริงนะครับ อันนี้ลูก Hydra-Shok ครับ อันนี้รุนแรงมากนะครับ เป็นพวกกระสุนชนิดบวก P นะครับ กระสุนชนิดบวก P พวกนี้นะครับ ก็คือ Pulse Pressure เนี่ย ไม่แนะนำนะครับ ให้ยิงสำหรับพวกปืน subcompact นะครับแตกหักได้มาหลายกระบอกนะครับ แล้วก็โทษว่าปืนไม่ดีนะครับ กระสุนอันนี้เนี่ยคุณจะเห็นป่ะ นี่คือ Hydra-Shok นะครับ จะ บวก P นะครับ ก็รุนแรงขึ้นมาหน่อยนะครับ ที่เหลือนะครับ ลูกซ้อมครับ ใครบอกว่าลูกซ้อมไม่แรงนะครับ ลูกซ้อมไทอาร์มกับ เอ็น อาร์ ซี หรือ Bullet ก็ได้นะครับ นะ ลูกซ้อมนะครับ นี่คุณเห็นลูกซ้อมไหมครับ ลูกซ้อมนี่ก็แรงนะครับ ใช้ลูกซ้อมยิงก็ได้นะครับ นะลูกซ้อมนะครับ ใครบอกว่าไม่แรงนะครับ มันมีความรุนแรงน้อยกว่านะครับ ลูกกระสุนจริงแค่นิดเดียวเองนะครับนะ อ่ามันมีความรุนแรงน้อยกว่านะครับ ยิงแล้วร่วงนะครับ ตายแน่นอนนะครับ คนตายเพราะลูกซ้อมมาก็เยอะนะครับ ตามในข่าวนะครับ ใครบอกลูกซ้อมไม่แรงนะครับ ยิงคนตายนะครับอ่าอย่าเข้าใจผิดนะครับนะ โอเค ต่อไปอันนี้สิบเอ็ดนะสิบเอ็ด สิบเอ็ดลูกซ้อมนะ อันนี้ลูกสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดมมลูกซ้อม อ่าคุณจะดูนะ เอามาเทียบขนาดกันนิดนึงนะครับ นะ เล็กกว่ากันนิดเดียวนะครับ ลูกสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดกับเก้ามมเห็นไหมเล็กกว่ากันนิดเดียวครับ ขายโดนสิบเอ็ดนี่ก็ร่วงนะครับสิบเอ็ดเนี่ยจะมีความเร็วที่ช้ากว่านะครับ นะกว่าลูกเก้ามมนะครับ แต่อย่าโดนนะครับร่วงนะครับ มีความรุนแรงสูงพอสมควรนะครับ แรงปะทะสูงกว่านะครับนะ โอเค สั้นๆนะครับ อันนี้คือสามแปดนะครับ แต่สามผมไม่มีตัวผมมีแค่ตัวอย่างแค่นี้นะสามแปดมันก็จะมีหัวกระสุนที่แตกต่างกันออกไปนะครับสามแปดตัวนี้นะครับ เป็นพวกเอ่อเป็นกระสุนชนิดเอ่อ weight cutter นะครับ เอาไว้สำหรับยิงเป้านะครับทำให้รูของเป้าที่ทะลุเนี่ยสวยงามนะครับ นี่คือขนาดจุดสามแปดนะครับอ่าโอเคนะแต่สามแปดกับเก้ามมไหนแรงกว่ากันนะครับ ที่เคยทดสอบกันมาแล้วนะครับ ก็แน่นอนนะครับเก้ามมมีความรุนแรงกว่านะครับและความเร็วของกระสุนก็มากกว่านะครับจุดสามแปดนะครับแต่กระสุนสามแปดจะยาวกว่านิดนึงนะครับนะเพราะว่าเวลายิงแล้วเนี่ยมันสูญเสียพลังงานจากปากโม่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลย จะต้องทำให้บรรจุดินปืนเยอะขึ้นมานิดนึงนะครับ ต่อไปมีอะไรอีก ห้าจุดสองสอง นะครับ ซี ซี ไอ ก็ได้นะครับ นี่จุดสองสองนะครับ ใครบอกสองสองไม่แรงนะครับ ตายมาเยอะแล้วครับสองสองนะครับนะ แต่แนะนำนะครับสองสองให้ใช้นะครับ หัวกระสุนประมาณเอ่อสี่สิบเกรนนะครับ สี่สิบเกรน สี่สิบเกรนขึ้นไปกำลังดีครับอ่ากำลังกำลังใช้ได้เลยนะครับ แรงปะทะสูงแล้วก็รวดเร็วพอสมควรนะครับ แต่จุดสองสองเนี่ย มันอาจจะ หยุดยั้งยับยั้งไม่ได้ในทันทีนะครับ อาจจะทำให้โจรที่วิ่งเข้ามาเนี่ย เข้ามาทำร้ายคุณได้นะครับ ยังมีแรงที่จะทำร้ายคุณอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จุดสองสองจริงๆก็ไม่อยากแนะนำเท่าไหร่นะครับ แต่โดนแล้วก็ร่วงเหมือนกันนะครับก็ก็คือกระสุนปืนนะครับนะใครบอกว่าไม่ตายครับโอเคนะครับ แล้วก็สรุปก่อนจากกันนะครับ สรุปนะครับ ปืนใช้ปืนอะไรยิงโจรนะครับนะครับ ปืนอะไรก็ได้นะครับ ที่มีราคาถูกที่สุดนะครับ และยิงส่วนไหนนะครับทำให้มัน ร่วงและล้มได้หยุดยั้งนะครับได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ก็แนะนำนะครับ ยิงช่วงสะโพกนะครับ อันนี้จะทำให้หยุดยั้งและยับยั้งได้รวดเร็วนะครับ ไม่จำเป็นต้องยิงหัวนะครับนะเพราะเราต้องการเพียงแค่หยุดยั้งและยับยั้งเท่านั้นนะครับ ก็ลองถ้ามันไม่หยุดนะครับ ยังเดินเข้ามาอีกก็ซ้ำมันจนกว่าจะหยุดนะครับ เรามีสิทธิ์ได้ตามกฎหมายนะครับ ส่วนใช้ปืนอะไรนะครับในการยิงนะครับ ก็คือปืนที่มีราคาที่ถูกที่สุดนะครับ ถูกที่สุดเลยนะครับ แต่มีคุณภาพสูงในการยิงนะครับ เพราะปืนนะครับจะถูกยึดนะครับ หลังจากยิงแล้วนะครับ แล้วก็จะส่งคืนในภายหลังนะครับ ถ้าเกิดเราชนะคดีหรืออะไรก็ค่อยดูกันไปนะครับแล้วก็ กระสุนอะไรนะครับ ก็แนะนำกระสุนอะไรก็ได้ครับ กระสุนอะไรก็ได้นะครับ นะเก้ามมนะครับ ลูกซองจุดสองสอง สิบเอ็ด ถ้าคุณมีนะครับ ใช้ปืนกระบอกนั้นนะครับ ที่ใกล้มือที่สุดนะครับ ในการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของคุณนะครับ ผมอยากจะบอกนะว่าในต่างประเทศนะครับ สหรัฐอเมริกานะครับ เขาฝึกกันนะครับ เอ่อถ้าจำไม่ผิดนะครับ เขาจะเรียกกันว่า ยี่สิบเอ็ด Truth Drill นะครับ ซึ่งจะจำลองเหตุการณ์ว่าเจ้าหน้าที่อยู่ห่างจากโจรนะครับ ผู้ร้ายที่จะเข้ามาทำร้ายเนี่ย ถืออาวุธอยู่ในระยะ ยี่สิบเอ็ด ก้าวนะครับ และลองทดสอบกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ สรุปก็คือโจรนะครับมีโอกาสสูงมากนะครับ ในระยะ ยี่สิบเอ็ด ก้าวนะครับ ยังวิ่งมาถึงตัวเจ้าหน้าที่ได้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ภาษาอะไรกับเรานะครับ ถ้าโจรอยู่ห่างเรานะครับ อย่าให้เข้ามาใกล้เกินระยะ หก เมตรครับ นะ ถ้ามันจะวิ่งเข้ามาในระยะ หก เมตรนะคุณใส่มันได้เลยนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ ภายในบ้านเรานะครับ ไม่ต้องปาณีนะครับ เราต้องปกป้องชีวิตทรัพย์สินและคนที่เรารักนะครับ แล้วเรื่องคดีนะครับ ก็ค่อยว่ากันนะครับนะนะก็คือเรายินดีนะครับที่จะขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับ ดีกว่าเดินขึ้นเมรุอย่างแน่นอนนะครับ เราจะไม่ยอมนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับช่อง GuideNicky นะครับ ไว้ถ้าเกิดมีโอกาสต่อไปก็จะนำคลิปมาเสนอกันอีกนะครับ ขอบคุณนะครับผม